สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปางก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับทำยังไงให้พืชผักของเราเขียวงาม เจริญเติบโตเร็วใบใหญ่ใบเขียวนะคะ ดูกันเลยนะคะ ว่ายายปานใช้ปุ๋ยอะไรที่จะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ แล้วนะคะมะเขือของยายปานกำลังออกดอกเลยค่ะ นี่นะคะยายปานก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่เหมือนกัน กำลังออกดอกทุกต้นเลยค่ะ นี่เป็นใบอะไรนะ อันนี้ก็เป็นใบผักอีตู่แถวบ้านนะคะ ใบแมงลักค่ะ ปุ๋ยวันนี้นะคะยายปังก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะยายปังก็ทำไว้หลายขวดเหมือนกันค่ะ เวลาเราต้องการใช้อยู่ในสวนของเราเนี่ยค่ะ เราก็หยิบใช้ได้เลยนะคะยายปังก็เอาไว้ ส่วนปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆ ไข่หนึ่งฟองนะคะที่ยายปานเคยทำแล้วก็มีผงชูรสน้ำปลาแค่นั้นแหละค่ะ ตากแดดเอาไว้เลยค่ะ เราเวลาหยิบใช้เราก็หยิบใช้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าเราปลูกพืชผักอินทรีย์นะคะ แล้วก็ทำเอาไว้ใช้ได้เลยนะคะ ใช้นานๆนะคะ ใช้ง่ายสะดวกสบายยายปานใช้ตากแดดเอาไว้จะแดงดีมากเลยนะคะ ที่เราหมักไว้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สามารถลดกับพืชผักได้ทุกชนิดเลย เราต้องการใช้นะคะ เราก็หยิบมาใช้เลยยายปังก็จะเอาไป1ขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลดกับพืชผักของเราเลยค่ะ ผักยายปานเขียวงามมาก อันนี้จะเป็นผักกาดนะคะ เขียวงามจริงๆแล้วก็ผักบุ้งนะคะยายปังก็หว่านเอาไว้ยายปังก็เตรียมน้ำไว้นะคะ10 ลิตรค่ะ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เทลงไปเลย ประมาณ1แก้วนะคะ ใส่ลงไปนี่ค่ะ ประมาณ1แก้ว เราใช้รดกับพืชผักของเราได้ทุกชนิดเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราหมักเอาไว้นะคะเขาจะมีกลิ่นแรงหน่อย แต่ทำให้พืชผักของเราเขียวงาม ติดดอกเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลย ปังก็จะเอาไปรดเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะเราทำไว้ในสวนนะคะแล้วก็ใช้รดเลยเนี่ย เห็นไหมเร่งติดการติดดอกได้อย่างดีเลย ทำให้พืชผักของเราเขียวงามด้วยนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะกำลังงาม ใช้รดได้เลยค่ะ ใช้รดช่วงไหนคะช่วงเย็นช่วงเช้าได้หมดเลยนะคะ ใช้รดกับพืชผักได้ทุกชนิดเลย โหดูผักบุ้งของยายปานนะคะยอดใหญ่มากใบใหญ่ เขียวงามมากค่ะ นะคะเราจะลดเพิ่มแล้วก็เอามาใส่อีกนะคะแล้วกาเอาค่ะ1แก้วหรือครึ่งแก้วนะคะลดกับพืชผักกินใบก็เราก็ใส่น้อยลงมาหน่อยนะคะ ใช้ลดได้เลย นี่ค่ะ เป็นมะเขือนะคะในถุงนี่ค่ะยายปานก็ใช้รด 2-3 วันครั้งนะคะสูตรนี้นะคะใช้รดบ่อยๆได้แต่เราก็ผสมเจือจางหน่อยนะคะ เราไม่ได้ผสมเยอะค่ะลดได้กับพืช ผักทุกชนิดเลยค่ะนี่พริกนะคะ นี่นะคะมะเขือของยายปานที่ปลูกอยู่ในถุงเนี่ยค่ะก็กำลังติดลูกเลย เห็นไหมคะ กำลังติดลูก บำรุงพืชผักนะคะบำรุงง่ายๆใส่ปุ๋ยก็ใส่ง่ายๆค่ะ นี่นะคะลดได้กับดอกไม้ได้ไหมได้ค่ะกล้วยนะคะที่ปลูกเอาไว้ลดได้หมดเลย มะเขือนะคะ ใช้รดได้เลย บำรุงใส่ปุ๋ยง่ายๆนะคะ ใช้ดีใช้ง่ายๆ รดเสร็จแล้วนะคะยายปางก็เอามาเก็บไว้ที่เดิมค่ะ ก็เอาตากแดดไว้อย่างแบบนี้เลยนะคะ เราต้องการใช้เมื่อไหร่เราก็เอามาใช้ได้เลย เราทำเอาไว้นะคะ สะดวกสบายมากเลย แล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ที่ยายปางเคยหมักเอาไว้นะคะ เขาจะแดงดีมากนะคะ พืชผักของเราอยู่ในสวนนะคะ ก็เขียวงาม อันนี้ก็จะเป็นต้นผงชูรสนะคะ ก็คือใบอะไรอะคะน้าเม็กซิโกนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็ใบชูรสของเราละค่ะ ก็นี่ค่ะ เริ่มแตกยอดใหม่
ทำให้ผักในสวนของเรานะคะ ใบใหญ่ใบเขียวงามแบบนี้เลย แล้วก็ทำง่ายๆ ใช้ได้นานค่ะ เราไม่ต้องไปหาปุ๋ยอย่างอื่นนะคะยายปางก็จะใช้หมุนเวียนกันไปก็จะมีน้ำซาวข้าว น้ำหมักขี้วัวของเรานะคะ เป็นปุ๋ยน้ำแล้วก็พืชผักทุกชนิดที่ยายปานหมักเอาไว้ค่ะ ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ส่วนพืชผักของเรานะคะ เราอยากกินอะไรเราก็เอามาปลูกใส่กระถาง อย่างละกระถางสองกระถางเราก็มีผักสวนครัวของเราเอาไว้เก็บกินภายในบ้านปลอดสารพิษด้วยนะคะ ก็ลองไปปลูกดูค่ะ เราชอบกินผักอะไรเราก็เอามาปลูกได้เลย
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะทำง่ายๆนะคะ เอาไว้ในสวนผักของเราเลยค่ะ ลดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ